ทำตามคำมั่นนะฮะหลังจากขึ้นมาข้างบนนะครับก็วิ่งต่ออีก2 กิโลครับ สุดยอดจริงๆครับทุกท่าน เยี่ยมจริงๆครับ นี่นะครับ ลำตะคองครับผม ลำน้ำที่หล่อเลี้ยง คนอีสานครับ ทั้งภาคเลยฮะอีสานใต้ทั้งหมดเลย เสียงลมนะฮะลมแรงเลยทีเดียว